แวะมากินโจ๊กก่อนขึ้นเขานะทุกคนนะ ว้า มากินโจ๊ก มากินโจ๊กกันก่อนนะ นี่นะ เมื่อกี้เข้าประตูมาไม่ได้ถ่ายทุกคนดูอ่ะ จะต้องซื้อบัตรนะ ผู้ใหญ่สองคนร้อยสิบบาท
ใช่
นี่ก็ได้จะได้ตั๋วมาแบบนี้เลย แล้วก็ ไปกันเลย เมื่อกี้ผ่านซุ้มประตูเข้ามาค่ะ แวะมาไหว้ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่กันก่อน อยู่ข้างบนนู้นนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้กัน คนค่อนข้างเยอะนะ ขนาดวันนี้วันพุธนะทุกคน คิดว่าคนก็เยอะอยู่นะคะ ไม่เคยมาไหว้เลยทุกคน ไป ไปไหว้ด้วยกัน ทุกคน เราว่าเราเจอแล้วนะ อืม นู่น ขนปุยใช่เหมือนเสียงชะนีเลยอะ ดูดิทุกคน แต่ว่าไม่เห็นตัวนะ นั่น เงียบไปแล้ว สวยมากเลย ดูดิ ว้า จอดถ่ายรูป เมื่อกี้ ได้ยินเสียงชะนีด้วยทุกคน แต่ว่าไม่เห็นตัว ดูดิ เห็นไหมอะ แต่ว่าภาพจริงคือสวยมาก มาแวะเข้าห้องน้ำอยู่ตรงที่ ที่ที่ที่ใดหรือ
ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
ออกปราจีน นครนายกเนอะ คุยกันกับมะตูมว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องอ้อมกลับออกมาเพราะว่าเส้นทางเขาใหญ่คือไกลมาก พอดีว่าจะวนเข้าเขายายเที่ยงอ่ะก็คือต้องย้อนออกไปถ้าเราตรงไปเราอาจจะต้องอ้อมจังหวัดหนึ่งถึงสองจังหวัดเลยอ่ะทุกคนอาจจะต้องอ้อมกลับมา ยังไม่เห็นสัตว์เลยอ่ะแต่เราเห็นช้างแล้วนะ นี่ <laughs> เห็นช้าง แต่ไม่มีวาสนาได้เห็นช้างตัวจริงอ่ะทุกคน อืม อยากเห็นช้างเนาะ โน่น เข้าห้องน้ำกันก่อนนะ นี่ ไปเข้าห้องน้ำค่ะ โอเคทุกคนคือจากที่ดูแผนที่เมื่อกี้นะคงจะไปสุดที่น้ำตกเหวนรกซึ่งจากตรงเอ่อที่บริการนักท่องเที่ยวตรงนี้ค่ะจนถึงน้ำตกเหวนรกเนี่ยสักประมาณยี่สิบสามกิโลแล้วก็จะไปแวะตามจุดต่างๆข้างๆทางอะไรเงี้ยพอ ถึงตรงนู้นปุ๊บเราก็จะย้อนกลับไปเพราะว่าเขายายเที่ยงจะอยู่ข้างหลังเราถ้าไปทางนู้นอาจจะไปปราจีนไม่งั้นก็นครนายกคือไกลมากทุกคนแล้วก็อ้อมมาปากช่องอีกทีนึงซึ่งก็อ้อมโลกอยู่เหมือนกัน <laughs> ก็เลยจะหยุดแค่นี้อุ๊ย
ไอ้ลิงมันขี้กัน
เสร็จแล้วว่ะ
อะไรเสร็จเร็วจังเลย
เฮ้ย
อะไรไอ้น้อง
ไหน ฮัลโหล ไม่มีอะไรให้กิน เธอดูบุกนก ไป โอ้ยทุกคนมาถึงแล้วอ่ะเมื่อกี้ ปิดโอ้จ่ายแล้วหน้าฝนน่ะเขาคงไม่เปิดอ่ะเพราะว่า ปรับปรุงด้วยแหละแล้วก็น้ำไหลหลากอะมั้งกลับไปทางเดิมแล้วกันไม่เป็นไร ตรงนี้เรียกว่าอ่างเก็บน้ำ สายทานหรือเปล่า ที่อ่านมาเมื่อกี้ มันมันมีแดดนะแต่ว่า
มันไม่ร้อน
มันไม่ร้อนมากอืมดูดิ ท้องฟ้าก็สวย แวะตรงนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะ ดูสิตรงนี้มันจะมีเหมือนมีเหมือนมีทางไปด้วยนะตรงนู้น เห็นไหม แต่ว่าไม่รู้ว่าทางเส้นนั้นไปที่ไหนอ่ะ เอาจริงๆมันไม่ร้อนมากขนาดที่เราจะต้องแบบว่าเหงื่อแตก ลมมันพัดมาตลอดเลยนะ อืม ตอนนี้เที่ยงอะแบบแดดแบบตรง ตรง ตรงหัวเลยอะ แต่ความชิลนี่คือแบบ ชิลมาก ดูทางนู้นเขาก็มีกันนั่งชมแม่น้ำกันเงี้ย เออ มันเป็นวิวที่ดีนะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อนะ แต่ว่าแวะตรงไหนก็ ก็ ก็ยังไม่รู้ อาจจะต้องแบบว่าขับไปแล้วก็ดูว่าแวะได้ไหมอะไรเงี้ย เมื่อกี้ผ่านทางน้ำตกเหวสุวัต ปูก็ไม่ได้แวะเข้าไปนะ ปูคิดว่าเขาน่าจะปิดเหมือนกัน แต่อันนี้ไม่ได้ดูรีเสิร์ชมาว่าปิดหรือเปล่านะ เราว่าจะแวะไปอะไรหลายที่อะไรเงี้ย ซึ่งก็จะใช้เวลาเยอะพอสมควรก็เลยแบบตัดสินใจว่าเออเราก็ไม่แวะก็ได้ เดี๋ยวเราค่อยมากันทีหลัง เดี๋ยวเราไปกันต่อนะ คือจริงๆอ่ะเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะ แต่เนี้ยคือครั้งที่สอง แต่ แต่ แต่ว่าตอนที่มาน่าจะห้าปีที่แล้วละมั้ง ถ้าปูจำไม่ผิดนะ ซึ่งตอนนี้ก็คือยังสวยเหมือนเดิมเลย มีสองชั้นข้างล่างจะเป็นแบบช็อกโกแลตทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นมีอาหารไอติม กาแฟเครื่องดื่มด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ร้านสวยมาก เมื่อกี้เรากิน เอ่อ สปาเกตตี้ไปแล้ว แบบยังไวอ่ะ มาแป๊บเดียวกินหมดเลย เมื่อกี้ก็ เอ่อ สั่งเป็นบิงซูช็อกโกแลตไปแล้ว มาแหล่งช็อกโกแลตเราต้องแบบอยากชิมอะไรที่มันเป็นช็อกโกแลต เดี๋ยวตอนนี้ช็อกโกแลตกำลังมาเสิร์ฟ แต่ว่าข้างล่างเขาจะมีแบบช็อกโกแลตก้อนเล็กๆเล็กๆ ก็ว่าจะไปชิมดูนะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงกับ The Chocolate Factory บรรยากาศก็ดีดี ปูยังไม่ถึงไหนเลยแต่ว่า ขอจอดดูวิวก่อนนะ โอ้ยมันสามร้อยหกสิบองศามากเลย เดี๋ยวปูจะเดี๋ยวปูจะให้ทุกคนดูทีละจุดนะว่าที่ที่อยู่ตรงเนี้ยคือ มันสวยมาก ตอนนี้เรามาอยู่ที่ pirom คาเฟ่ ตรงนี้อยู่ในเขาใหญ่นะ เคยมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว ก็อยากจะมาอีก เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน สั่งอาหารแล้วชำระเงินแล้วก็เดินวนมาแล้วก็จะรับอาหารแล้วก็เครื่องดื่มตรงนี้นะคะ สวยมากเลยดูดิ อ๋อ เย็นสบายมาก สวยมาก ข้อดีของการมาเที่ยวในวันธรรมดาคือ ไม่ต้องต่อคิว แล้วถ่ายรูปไม่ติดใครเลย อันนี้คือดีมาก ก็เป็นอีก feel หนึ่งนะ ก็ feel คนเยอะๆก็จะเป็นอีก feel หนึ่ง แต่แต่ว่าถ้าอยากมาแบบส่วนตัวอะไรเงี้ย มาแบบเนี้ยโอเค ต้องหาวันหยุดที่แบบเป็นวันธรรมดาธรรมดานะ กาแฟส้มนะ นี่ มีที่ถ่ายรูปเยอะเลยอะ ถ้าอยากมาถ่ายรูปแบบ feel แบบ ชอบถ่ายรูปอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยน่ามา แล้วก็ในระหว่างทางที่มานะ ก่อนจะมาถึงที่นี่ระยะทางอะ จะบอกว่าสุดยอด จอด จอดถ่ายรูประหว่างทางมาคือแบบขนาดไร่ธรรมดาหรือว่าต้นไม้ภูเขาอย่างเงี้ย มันน่ามองมันน่าดูไปหมด แล้วตอนนี้เดือนกันยาเนาะฝนกำลังตกอะ ช่วงนี้คือแบบดีมาก ดีกว่าแดดออกแล้วอีกตอนนี้คือไม่รู้จะบรรยายยังไงอะ กาแฟอร่อยด้วย วาร์ปมาที่ ลำวาร์ปมาที่ <laughs> ลำตะคอง ไม่ใช่ลำตะคองสิเขื่อนลำตะคอง ไม่ใช่สิ เขายายเที่ยง <laughs> เดี๋ยวตอนนี้น่าจะประมาณสี่โมงเย็นแล้ว อย่างสวยอ่ะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูวิวนะ ตอนขาขึ้นมาปูไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูว่ามันชันไหมหรืออะไร ก็คือบอกได้เลยว่ารถทุกชนิดอะขึ้นได้นะ อืม แต่มันแค่แบบเป็นเนินค่อยๆขึ้นนะ จะบอกว่าวิวสวยมาก คือสวยมากจริงๆ โอเค เดี๋ยวแพลนว่าจะไป เช่าจักรยานปั่นกันนะ จักรยานคันละสี่สิบบาท มีจักรยานปั่นคู่ด้วยนะ คู่ก็แปดสิบบาท โอเค เดี๋ยวปูขอเข้าห้องน้ำก่อนนะทุกคน ปวดจิ้งช่องมากเลยตอนนี้ อ๋อ ก็ข้างๆนี้ก็จะมีของขายนะ ไม่ต้องห่วงว่าจะหิวหรือว่าหิวน้ำนะมี โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงที่ปั่นจักรยานกันนะ จักรยานสีแดง
ไหน
ไปก่อนนะ นี่ไง สีแดง
สีแดง
ใช่ ไปนู่น เราจะวนถึงไหมล่ะเนี่ย ไกล ไกลมาก
ถ้ามันเหนื่อยก็ไม่ต้องวนก็ได้
แล้ว เอา <laughs> ไป โอเค หลังจากที่ ได้จักรยานแล้วเราก็ จะปั่นไป ไว้ จะปั่นไปชมวิว เห็นไหมนู่น มันตุ่มไปข้างหน้าแล้ว เราต้องไปให้ทันเปล่า แต่ว่าเหมือน ดูท่ากังหันจะไม่ปั่นแล้วนะ เพราะว่า มันน่าจะค่ำแล้วอ่ะ เฮ้ยดูดิ ว้าว ฝั่งซ้าย โอ้ ไม่ธรรมดาเด้อ ไง อย่างสวยนะ อืม โอ้ยมันปั่นไม่ทันมาตุ้มละ ไป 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 อ้าว จอดอยู่ตรงนี้ จอดก็ว้าย สวยไหมล่ะ บอกแล้วไง บอกแล้วว่าสวย โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งเป็นฝั่งนี้แหละ เดี๋ยวเราค่อยดูกัน เหนื่อย ทุกคนเห็นเมฆตรงนั้นไหม เมฆกำลังลอย เราอยู่เหนือเมฆ สุดยอดเลย เฮ้ยทุกคนดู ทางนู้นฝนกำลังตกอ่ะ เห็นไหม จะมาถึงเราไหมเนี่ย เหมือนไหม เหมือนไหม
ไม่หรอก
ตรงนู้นฝนยังตกอยู่เลยอ่ะ เห็นไหม ดำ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 มืดมืดตรงนู้น กี่โมงละ
ห้าโมงสิบเจ็ด
ห้าโมงสิบเจ็ด แต่ว่าเขาน่าจะปิดสักประมาณหกโมงเย็นนะ เห็นในตามเว็บมานะ ว่าอย่างนั้นแหละ แต่ว่าเราก็อยากจะปั่นรอบเลย ตอนนี้น่าจะได้ครึ่งนึงแล้วมั้งนะ อืม ชอบมาก ไม่อยาก ไม่อยากค่ำเลยอ่ะ บรรยากาศดีมากเลย ดูกังหันลมสิ ทางนี้เป็นฝนเนาะ ทางโน้นเป็นพระอาทิตย์ตกดินนะ สวยจัง บรรยากาศโคตรเย็นเลย เย็นไหม
เย็นมาก
เย็นมาก
เหมือนเปิดแอร์เลยอะ
เหมือนเปิดแอร์จริงๆ ไป ปั่นไป อุ้ยมันเย็นมากเลย ไป จะวนแล้ว จะวนแล้ว เราจะวนรอบกันแล้ว จริงๆมันเหมือนไกลนะ แต่ว่ามันไม่ไกลเลย ยังไม่เหนื่อยเลยอะ เหนื่อย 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 เหนื่อย
มันเหมือนไกลนะแต่ปั่นไปเรื่อยมันก็ไม่ไกลนะ
ไม่ไกล ไม่ไกล
เออ
สบายดี สบายมาก ถ้าทุกคนมาช่วงสักประมาณสี่โมงอะ สี่โมง สี่โมง ห้าโมงเนี่ย
ใช่
คือดีเลย แต่ว่าถ้ามาช่วงกลางวันแดดก็จะเปรี้ยงนิดนึง ไม่รู้จะพูดยังไงใช้คำว่าดีได้เปลืองมาก สบายสบายอ่ะ ไม่มีใครตะโกนได้ไหม สวย สวย สวยบะคัก สวยแฮง สวยบะคักเลย สวย <laughs> ไม่อยากจะกลับเลยตอนนี้คือยังอยากจะอยู่ตรงนี้อีกสักหน่อยอ่ะ อยากอยู่ ไป เดี๋ยวเราปั่นไปทางนู้นกัน อะ สวย ไม่รู้จะใช้คำไหนแล้วเอาจริงๆ อยากให้มา ถ้าใครยังไม่เคยมา มานะ จริงๆนี่คือ ว้าว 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 นี่คือหมาลำตะคองนะ ชิบะหรือเปล่า ชื่อชิบะหรือเปล่า อ้าว อืม อืม ว้าว ว้าย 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 ไม่มีขนม หมด โอ้ย ว้าว นี่ โอ้ย ว้าย มีสองตัวข้างหลังด้วย เอ้ย กินนมไหม กินนมไหม กินนมไหมจ๊ะ อืม เอ๊ะแน่ โอ้โอ้ กินหนมไหมกินหนมไหม ว้ายว้ายว้ายไม่มีขนมว้ายว้ายว้ายไม่มีขนม กินหนมไหม ใจดีจังเลยอ่ะ ม้าไข่อ่ะม้าไข่อ่ะ
ขนมไหม
เอ้าม้าไข่อ่ะ
กินขนมไหม กินขนมไหม
ไป
ฮะ
ไม่เพื่อนอีกคนนึงอยู่ตรงนู้น นั่นนั่นนั่น <laughs> น้อง อุ้ยทุกคนเมื่อกี้ว่าจะกลับแล้วแหละแต่ว่า แดดมาแล้วอ่ะโคตรจะสวยเลย โคตรจะสวยอีกแล้ว ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากเลยมันสวยมาก ระหว่างแบบเมฆดำข้างบนคอนทราสต์กับแสงแดดที่อยู่ข้างหน้านะ เป็นอะไรที่ เราคิดว่าเราจะไม่ได้ดูพระอาทิตย์ตกแล้วอะแล้วตอนนี้คือ สวยมาก ดูดิ บรรยากาศโคตรดีอะ โอ้แม่เจ้า โอ้โห แดด แสงแดดสวยมากทุกคน ภาพเนี้ยเป็นแบบ ภาพสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะคะก็คิดว่าวันนี้คือสุดๆอะ สนุกมากแล้วก็เห็นอะไรสวยๆเยอะมากก็ ชอบเลยแหละวันเนี้ยจากกันไปด้วยภาพสวยๆกัน เนอะแล้วก็แสงแดด กำลังดีเลยตอนนี้ จากกันแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วสวยมากเลย เหนือสิ่งอื่นใดคือต้องเอารถจักรยานไปส่งแล้ว <laughs> เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุข ในทุกๆวันนะคะ บ๊ายบายค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามกันนะเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปเลย ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กันด้วยนะ ปูจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะทุกคน พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วสวยมากเลย